แบบนี้ เจนก็ต้องบอกเลยว่าขาด เอ็ม พี พี เอ็ม ครับ มันขาดไม่ได้ครับอีตัวขยี้ เวลาที่เราทำกระบวนการหลายๆตัว มันต้องมี เอ็ม พี พี เอ็ม ด้วย เพราะว่าตัว พี เอ็ม กับ เอ็ม พี มันเป็นตัวดักท้ายเพื่อจะเรียงให้มันเป็นระเบียบ หรือเรียงให้มันได้กระแส เพราะฉะนั้นไอกระบวนการตรงนี้ กับการที่เราทำมาเนี่ยอย่างหยาบเนี่ยนะครับ ถือว่าดีและครบเลิศประเสริฐหรือ สุดท้ายไปดูลองดูตัวอย่างพวก เอ็ม พี ครับ move ปาร์ปาร์ move ครับ ค่อยๆทำ เห็นไหมเข้าปาก พอเราชำนาญดูนะครับ เนี่ยฮะพอเราสอเสียงเนี่ย มันจะรู้เลยว่ามันไม่ balance มันไม่เท่ากันหรอกครับ พอเราเริ่มทำแล้วพอมันเท่ากัน เราจะรู้เลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ไม่ครสอนเสียงอ๋อแล้วดูครับ move ปาร์คไปแล้วนะ นี่ดูปาร์ค move ปาร์ค move มาดู move ปาร์ค ไอตัวนี้มันทำหลังจากที่เราได้ ย่อขยุยนะ ไอตัวนี้มันทำหลังจากที่เราได้ย่อขยุยนะ เราได้ย่อขยุยจังหวะไหนครับ จังหวะหลังกระชอกครับ จังหวะ หลังกระชอกครับ จังหวะหลังกระชอกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราซัดหนึ่งร้อยเนี่ยแหละครับ จังหวะนี้แหละครับโชค แต่เราต้องคอรสอนเสียงให้ได้ด้วย ในคราวเดียวกันไม่ได้เคช หลังจากหนึ่งร้อยลดมาหกสิบปูเซง จนเหลือสี่สิบปูเซง หกสิบ สี่สิบนี่แหละครับ คือหัวเชื้อในรอบถัดไปหรือเม็ดถัดไป ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำอะไรก็แล้วแต่ สุดยอดครับผมฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นานขนาดนี้ เก่งมากครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทั้งทางตรงและทางอ้อม รอบนี้จะได้หยุดไหมไม่ได้เคย